สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิศวกรยงนะครับวันนี้เราจะพาไปดูนะครับตัวปั๊มรถเกี่ยวข้าวนะครับ ถ้าใครใช้รถเกี่ยวอยู่ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ นี่เลยครับรื้อไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับปั๊มวันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของปั๊มรถเกี่ยวนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นยี่ห้อของตัวไดกินกับ Sauer ก่อนที่จะไปคุยกันนะครับมารู้หลักการทำงานของมันก่อนเจ้าปั๊มรถเกี่ยวเนี่ยทำงานยังไงนะครับ ปั๊มรถเกี่ยวเนี่ยจะเป็นปั๊มแบบ closed loop นะครับ ก็คือเป็นปั๊มแบบระบบปิดนะครับมีตัวชาร์จปั๊มนะครับเป็นตัวจ่ายน้ำมันเข้ามาในตัว ปั๊ม piston หรือปั๊มนิ้วเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันว่าปั๊มนิ้ว และปั๊มนิ้วเนี่ยก็ส่งจ่ายน้ำมันไปสู่เจ้าตัวเดินนะครับหรือมอเตอร์นะครับในการเดินหน้าหรือถอยหลังหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาส่วนใหญ่นะครับเราก็จะใช้ปั๊ม2ตัวนะครับเกียร์ปั๊มอีก2ตัวนะครับเกียร์ปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มชาร์จนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นปั๊มหลักปั๊ม main นะครับ ในการขับมอเตอร์ซ้ายขวานะครับผม ครับ สำหรับการหลักการทำงานนะครับเราก็รู้กันไปแล้วนะครับก็คือเจ้าตัวปั๊มรถเกี่ยวเนี่ยก็จะมีหน้าที่ขับมอเตอร์ตัวเดินนะครับผมซ้ายขวาแยกกันนะครับปั๊มตัวหนึ่งก็ขับมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับผม ทีนี้เรามาดูปัญหานะครับที่พบเจอกันได้บ่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับปัญหาที่พบเจอกันได้บ่อยๆนะครับพูดถึงในกรณีถึง ปั๊ม main เนี่ยเสียก่อนนะครับ ปั๊ม main เสียเนี่ยเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับมันก็จะทำแรงดันไม่ได้นะครับช้าร้อน หรือไม่ก็พังไปเลยนะครับมีเสียง ซึ่งเจ้าตัวที่จะทำให้มีเสียงไฮไลท์ของมันเลยก็คือเจ้าตัวชุดนิ้วชุดบล็อกนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า rotary group นะครับผม หรือที่เราเรียกว่านิ้วหรือว่าตัวบล็อกเนี่ยครับ มันก็จะมีการสึกนะครับบางทีตูดมันสึกบ้างหรือว่าหัวนิ้วมันแตกบ้าง ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเสียกันที่วาล์วเพจนี่นะครับ วาล์วเพจเนี่ยก็มักจะเป็นรอยนะครับ การเป็นรอยเนี่ยก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เกิดจากที่การขาดน้ำมันนะครับการอากาศเข้า นี่ก็บ่อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ปั๊มพวกนี้จะเป็นท่ออ่อนนะครับพอเป็นท่ออ่อนแล้ว มันปิดทึบใช่ไหมครับอากาศมันก็จะเข้าเราไม่เห็นตอนอากาศเข้าไม่ได้สังเกตนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันสกปรกนะครับก็จะทำให้เจ้าตัวพวกนี้ใช้งานได้ไม่นานนะครับมีเสียงมีอะไร นี่ในกรณีที่เกิดปั๊มช้าขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ตัวเดินช้านะครับไม่มีแรง หรือไม่ก็ตอนเช้านะครับรันได้ตอนบ่ายรันไม่ได้แล้วหรือรันได้แค่ครึ่งชั่วโมงรัน ได้แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เครื่องก็เดินช้าอืดไม่มีแรงนะครับ ก็จะเกิดจากสาเหตุหลักๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวไส้ปั๊ม ทีนี้ นอกจากเจ้าตัวไส้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากเจ้าตัวไส้ปั๊มแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นได้อีกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับใกล้ๆกันเลยครับ ปัญหาที่จะเกิดตามมาถ้าเกิดไม่ใช่ตัวไส้นะครับก็จะเป็นตัวชาร์จปั๊มตัวนี้นะครับ ชาร์จปั๊มหรือว่าเกียร์ปั๊มนั่นเองนะครับ ถ้าเกียร์ปั๊มเนี่ยมันทำ pressure ไม่ได้นะครับ มันก็จะทำให้ปั๊ม ยังไงครับทำให้ปั๊มอืดไม่มีแรงมีแรงนะครับแต่ว่าอืดก็คือมันจะยิงมุมเอียงไม่สุดเจ้าตัวปั๊มชาร์จเนี่ยมันจะจ่ายน้ำมันเข้าตัวปั๊มเนี่ย นอกจากมีหน้าที่จ่ายน้ำมันเข้าตัวปั๊มนี้แล้วนะครับ ยังมีหน้าที่ยิงพลิกซ้ายขวาอีกต่างหากนี่ครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นลูกสูบอยู่ภายในนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะยิงเพื่อมาดูใกล้ๆกันครับ เนี่ยเห็นแผ่นเอียงนะครับ พอมันยิงปั๊บมันก็จะเอียงนะครับเอียงซ้ายเอียงขวา ยิงทางนี้ก็จะเอียงด้านหนึ่งมันก็จ่ายน้ำมันไปทางซ้ายทางขวาแล้วแต่นะครับ ก็จะเดินหน้าถอยหลังได้การคุมการเอียงเนี่ยก็จะคุมเดินหน้าถอยหลัง ถ้าเกิดปั๊มชาร์จเนี่ย ทำ pressure มาไม่ถึง25 บาร์นะครับ ก็จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเอียงได้ไม่สุดพอเอียงได้ไม่สุดมันก็จะเดินช้าถูกไหมครับเพราะองศาที่เอียงน้อยมันก็จะจ่ายน้ำมันได้น้อยนะครับแต่ว่าถ้าช้าแล้วปั๊มใหญ่เนี่ยมีแรงนะครับอาการ 80% ก็จะอยู่ที่เกียร์ปั๊มให้ถอดเกียร์ปั๊มมาเช็คดู แต่ก่อนอื่นเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าปั๊มเจ้าพวกเนี่ยเสียหรือไม่เสียนะครับเราก็ต้องมีตัวตรวจเช็คถูกไหมครับตัวตรวจเช็คที่สำคัญนะครับสำหรับช่างที่ขาดไม่ได้เลย ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยครับ pressure gauge สำหรับช่างทุกคนนะครับถ้าจะตรวจเช็คปั๊มนะครับควรต้องมี แกะไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน <laughs> เอาแกะได้ละ นี่นะครับ pressure gauge เล้งที่ใช้กันบ่อยๆนะครับก็250 บาทก็เพียงพอแล้ว ตัวนี้400 บาท ใครยังไม่มีนะครับติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผม ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนละถึง อาการช้าแต่มีแรงถ้าช้าแต่มีแรงเนี่ยก็จะเป็นที่อย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเช็คยังไงนะครับ ก็ให้เช็คตัว pressure gauge ก่อนว่าเจ้าตัวชาร์จปั๊มเนี่ยมีแรงถึง 25 บาร์ไหม ถ้าไม่ถึงนะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ปั๊มครับ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ใช่ไส้เนี่ยเราตรวจเช็คไปแล้วนะว่าไส้เนี่ยไม่เป็นอะไรนะ ทีนี้มาดูอีกปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยๆนะครับ ก็คือมันเดินไม่เท่ากัน ระหว่างเดินหน้ากับถอยหลังเนี่ยเดินหน้าแรงถอยหลังช้า ถอยหลังช้าเดินหน้าแรงอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นที่เจ้าตัว2ตัวนี้เลยในการตั้ง ซึ่ง2ตัวเนี่ยก็ต้องค่อยๆตั้งนะครับ ถ้าตั้งไม่ได้ก็ ส่งมา เดี๋ยวผมตั้งให้ ผมมีที่วัด flow เซนเซอร์อยู่ เซนเซอร์จับ flow อยู่ว่าซ้ายขวามันจ่าย flow ออกมาเท่าไหร่ ค่าตรวจเช็คเนี่ยก็ค่าบริการตั้งเนี่ยผมขึ้นเครื่อง test เนี่ยก็อยู่ที่ 4,000 บาท ส่งมาได้เลยนะครับผม ไม่มี ถ้าเกิดปั๊มเนี่ยเช็คแล้วมีแรงนะครับ แต่เดินหน้าถอยหลังเนี่ยไม่เท่ากันก็โอกาสออกที่เจ้าตัวปั๊มเนี่ยก็สูง แต่แน่นอนนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่เจ้าตัว2ตัวนี้อย่างเดียว มันอาจจะอยู่ที่เจ้าตัวนี้ด้วย ตัว control ซึ่งการหาสาเหตุเนี่ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ เพราะเจ้าตัว flow control เนี่ยก็จะมีหน้าที่คุมน้ำมัน ยิงซ้ายยิงขวาเหมือนกัน มาเข้าเจ้าตัวนี้นั่นเอง ถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ย มันตั้ง ไม่เท่ากันนะครับ ตั้งไม่เท่ากัน สมมติกับตำแหน่งกลางหรือตั้งเยอะไปเอียงซ้ายเยอะไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ยิงไม่เท่ากัน หรือเจ้าตัวนี้ leak นะครับ ก็จะทำให้ ปั๊มเนี่ยไม่มีแรงเดิน ก็คือเจ้าตัวเนี่ยมันจะไม่ตั้งองศาเลย ถ้าเจ้าตัวนี้ leak นะครับ ก็คือมันไม่ยิงน้ำมันจ่ายซ้ายจ่ายขวาเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิด เปลี่ยนอะไรมาหมดแล้วทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังแบบปั๊มแบบนิ่งๆ เย็นๆ เจี๊ยบๆ แต่ ไม่ขยับไม่มีแรง ก็ สงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นที่เจ้าตัวนี้ ก็ส่งมาตรวจเช็คได้นะครับผม ไม่มีอะไรครับ สำหรับวันนี้นะครับปั๊มเกี่ยวข้าวก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็พบมากในบ้านเรานะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับปัญหาการวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับผมถ้าหาไม่ได้ทำไม่ได้ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ หรือจะส่งปั๊มเข้ามาตรวจเช็คได้เราก็ยินดีบริการ โอเคครับผมวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ